อุ้ยยังไม่ได้ส่งให้แม่หรอแป๊บนึง ลืมอีกแล้ว
มี
อ่ะส่งละ
50
ทุกคนค่ะกดแชร์ค่ะ
9.8
อุ้ยคอมเมนต์เป็นอะไรอ่ะค้างอ่ะ
ด้วย
เออ ไม่เห็นแบบคอมเมนต์ใครเลยทุกคน
enter แค่นั้นแหละ
คอมเมนต์ไม่มีใครขึ้นเลยเหรอ แม่ดูหน่อยดีลิงก์แรกอ่ะ ไหลแล้วมั้ง อุ้ยทุกคนคอมเมนต์เป็นไรอ่ะค้างเหรอ ฉันต้องมานั่งคอยปัดเนี่ย
ใหญ่กุ้งใหญ่
อุ้ยทุกคนมันน่ากินมากเจ๊ขอประเดิม lobster ก่อนนะเพราะว่าเกิดมายังไม่เคยกิน lobster เลย
ยังเลย
ลิงก์ด้านล่างค่ะใครเห็นบ้าง ทุกคนแล้วเขามีร้านเนี่ยเขามีแบบถุงไอ้นี่มาให้ด้วยถุงมือแล้วก็กรรไกรอ่ะ <laughs> อุ้ยทุกคนเจ๊ขออนุญาตนะคะขออนุญาตกินไปด้วยนะคะ อุ้ยแต่ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยว่ะ
น่าใส่เนาะก็ทำไปแค่กินป๊อปคอร์นแบบ กินกุ้งอยู่กินข้าวกินป๊อปคอร์น
เนื้อหวานมาก แป๊บนึงนะทุกคน ทุกคนมีใครเห็นลิงก์บ้างปะ อ่ะกดแชร์ค่ะทุกคนค่ะรัฐบาลเจนุกจะปล่อย3ตัวชอบนะทุกคนค่ะกดแชร์เจ๊ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนั่งกินไปด้วยแล้วก็ แบ่งปันแนวทางไปด้วยเนาะจะได้แบบ มีอะไรคุยกันเมื่อวานใครถูกดาวโจรบ้างคะ อุ้ยแบบคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะเป็นอะไรไม่รู้ต้องอ่านในเนี้ย อุ้ยแต่แบบไอเนี้ยเนาะ ล็อบสเตอร์คือเนื้อหวานมากอ่ะ จริง ขอบคุณธนบัตรหนึ่ง ขออนุญาตนะคะทุกคน อ่ะกดแชร์ไป ตอนนี้เห็นแต่กุ้งเจ๊
ลูกชอด
โอเค ตอนนี้เห็นแต่กุ้งเจ๊ อ่ะ แล้วก็
โอ้
ทุกคนค่ะรัฐบาลเจนุกนะคะ อ่ะคอมเมนต์เริ่มขึ้นแล้ว คอมเมนต์เริ่มขึ้นแล้วเหรอ
โอ้ลูกพี่เดี๋ยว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 
อ่ะหลบหน่อยดิลูก
ทุกคนจ๋าวันนี้นะ
พอหนู
รัฐบาล3ตัวชอบเจนะคะมี4หาง อ่ะใครอยากได้พิมพ์เลข9มาเหลืออย่าให้เฮา มันก็อยู่ของมันเฉยๆเนี่ย ใครอยากได้พิมพ์เลข9มา
ดีออกมาเขากำลังไลฟ์สดออกมาออกมาไกลๆ
มันก็เงียบของมันอยู่แล้วนะ
เออมานั่งตรงนี้
เข้าไปได้มาไหนคุณรอนมาไหนเนี่ย
ทุกคนเห็นไหม อ่ะใครพร้อมแคปแล้ว
เหมือนน่าจะ
แกะยังไงไว้เทน
เพราะมันต้องตัดก่อนมันต้องเนี่ยงัดมาแล้วมันก็มีอะไรให้ตัดก่อน
เฮ้ยเทนมึงดูดิมึงดูดิ เทนดูคลิปดิลูกจัดดิ
เนี่ยเห็นดูอยู่นะ
มันต้องนับตรงนี้ใช่ไหม
ก็เห็นดู
แล้วหัวกุ้งมันกินได้ปะวะ
มันน่าจะกินได้หมดแหละ
ล็อบสเตอร์เนาะ
อืม
อุ้ยหวานน่ะ มันเหมือนมันปูอ่ะ
ช้อน
อุ้ย
มันไม่ใช่ช้อน
ตัวนี้เป็นไข่ตัวนี้เป็นไข่มัน
มันเหมือนมันปูอ่ะ หัวล็อบสเตอร์อ่ะ
เป็นมัน
แล้วก็กรรไกรผ่าครึ่ง
อ่ะทุกคนกลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างอ่ะมา
ต้องแบ่งสองซีก
อ่ะเดี๋ยวกระเทาะอันนี้ให้กิน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ
มันก็ต้องหยดอยู่แล้วนะ
กลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างเลย3ตัวชอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบ ทันค่ะยังไงก็ทัน ทุกคนขาระวังเพจปลอมนะคะ
เป็นซี่แกะไปยัง
ตอนนี้เจไลฟ์สดวันที่11นะคะเวลาเที่ยง47นาทีอันนี้คือเพจจริงไลฟ์นะคะ
ใช่ต้องอยู่
ระวังเขาดูดคลิปไปนะ
ใกล้อยู่นะ
ตอนนี้เจไลฟ์สดตอนเที่ยง47นะคะใครที่ดูคนดูดคลิปอยู่ นะคะก็ปลอมทั้งหมดนะคะ โอเคทุกคนแล้วเนาะทันเนาะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกนะคะ กดเลยค่ะเมื่อวานดาวโจรปังมากสายด่วนให้วันที่16ค่ะ สายด่วนให้วันที่16สายด่วนให้วันที่16สายด่วนให้วันที่16นะคะ ใครจะเข้ากลุ่มฟรีรีบเลยเต็ม500คนแล้วคือจบนะคะ เต็ม500คนเมื่อไหร่คือเต็มทันทีนะคะ ไหนได้ดูยัง
ดูละ
เข้าใจยัง
เข้าใจ ก็ไม่ผิดน่าจะแกะเปิดฝาปูอ่ะ
เอา
จริงๆมันต้องตัดก่อนมันก็แบ่งส่วนว่าเนี่ย
มึงก็แบ่งดิ
แม่หนึ่ง
มึงก็จัดการดิ
เดี๋ยวทำให้ไปทำให้
บอกเลยว่าหัวดูดิ หัวมันอร่อยมันมีเนื้อด้วย
อยากกินน้อยนั่นมั่งอ่ะ
ตรงกล้ามเหรอ
เนี่ย
อ่ะ
อันนี้คือมัน
มีเนื้อด้วย มันเหมือนมันปูอ่ะ
ไว้หมูไม่ได้หมดแล้ว
เอ็มเมื่อกี้มีไอ้ตับหวานด้วยเหรอของปู่
อุ๊ย
ของปู่
ดูดิ มันนี่
วิ อะไรเนี่ย เละหมดเลยอ่ะ กูต้องล้างที่กล้องที่ตั้งกล้องด้วยเนี่ย อ่ะกลุ่มฟรีนะลิงก์ด้านล่างเลยทันทุกคนทันทุกคนคะ มีใครไม่ทันบ้างคะ ทันหมดแล้วเนาะ นะคะทุกคนชอบก็ตามนะทุกคนเห็นเลขเจ๊เอ้ยเจนุกเลขสวยก็ตามเลขไม่สวยไม่ต้องตามนะทุกคนอันนี้คือเจ๊ก็ตามของเจ๊อยู่แล้วนะคะ ได้ไหม ทุกคนค่ะเราไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกอะไรเอาจริงๆเหอะทุกคน เราไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไร
แล้วเนี่ยพ่อกินมากุ้งหลายเสือ
จากใจเลย
มันสั่งอะไรพวกเขากินล่ะ
ข้าว
อุ้ยกินบ้างดิ อย่าเพิ่งแป๊บนึง
กุ้งแบบตัวใหญ่มากอะ
เดี๋ยวกูต้องเน้นกุ้งลายเสืออีก กุ้งลายเสืออร่อยเนาะ
อืม
อร่อยแล้วก็ใหญ่
แล้วก็แกะมาแบบสวยมากเลย
ตรงนี้คืออะไรผมอ๋อ
เนี่ยซอยมันโคตรเล็กเลย
รอ
เออ
กินไม่ไหนเพนพ่อกินปะ ปู
แกะให้ทีมเหรอ แล้วไม่มือเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ดีมั้ง
ไอ้ที่ไม่อาบน้ำเลยเนี่ย
อาบแล้ว